वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्ये।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีเมษประจำเดือนเมษายน ปี 2566 เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคือประตูแห่งความสุข ทุกก้าวเดิน ทุกชีวิตย่อมต้องการความสุขความสำเร็จทำอย่างไร หากใครไม่เคยทุกข์ คงไม่รู้ถึงความทุกข์ที่คนนั้นต้องพบเจอ หากใครที่ไม่เคยได้พบกับความสุข ก็จะเป็นมีปมอยู่ในหัวใจ มหาเทวีมักจะพูดคำซ้ำๆเดิมๆอยู่เสมอ แต่ในชีวิตของเราก็มักจะพบเจอ แต่สิ่งแบบนี้ เหรียญยังมีสองด้าน ชีวิตคนเราก็เช่นกันค่ะ สุขเพื่อพบเจอกับความทุกข์ ทุกข์เพื่อไขว่คว้าหาความสุข เพราะฉะนั้นส่งสร้างพลังใจให้กับตัวเอง ให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกัน สู้ไปด้วยกันนะคะ มหาเทวีขอเป็นพลังใจให้กับทุกคน ให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกันค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีเมษประจำเดือนเมษายนค่ะ เรื่องราวในอดีตจะส่งผลสะท้อนกลับมาทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ เรื่องเก่าๆมักจะย้อนกลับมาทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวล ชีพจรรองเท้าอยู่ไม่ค่อยติดที่มีเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ และช่วงเนี้ยชีพจรรองเท้า เดี๋ยวก็ไปนู่นมานี่ติดต่อชีวิตกำลังจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไพ่เทมเพลนไพ่คนโทหากเราอยู่อีกที่หนึ่งอาจจะเคลื่อนย้ายไปอีกที่หนึ่งเหมือนชีวิตเราค่ะ เราทุกข์เราต้องทำให้เราพ้นจากความทุกข์ให้ได้ค่ะ สู้เท่านั้นค่ะ อุปสรรคปัญหายังคงมีที่ต้องต่อสู้ฝ่าฟันหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา จิตใจอารมณ์ค่อนข้างเศร้าบางครั้งอยากเดินหันหลังให้กับทุกอย่าง อยากทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวลค่ะ ความรักจะมีเกณฑ์ของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ค่ะ หรือแม้กระทั่งคนที่มีคู่ ช่วงนี้ระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้าเกิดขึ้นค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษา มีองค์มหาเทพมหาเทวี คอยคุ้มครองบูชาพระองค์ พระองค์จะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะคำพูดจากผู้ใหญ่จะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ คำพูดนี้อาจจะเป็นด้วยความเป็นห่วงก็ได้ แต่คนฟัง คนพูดกับคนฟังความรู้สึกอาจจะแตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นเราต้องมีสติค่ะ งานสุมรุมเร้ามีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาค่ะ อาจจะได้เกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบ อาจจะเป็นทหารตำรวจหน่วยงานราชการที่ต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันค่ะ อยู่กับเกณฑ์การรอคอย รอคอยในบางสิ่งบางอย่าง รอที่จะได้อะไรรอที่จะเจออะไร บางครั้งรู้สึกห้อยหัวรอด้วยความทรมานใจ เกณฑ์ความรักสิ่งที่คาดหวังที่สุด ความรักครอบครัวความสุขความสมบูรณ์ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ แม้กระทั่งคนที่มีคู่ความรักความสุขความสมบูรณ์ แต่บางครั้ง ก็ให้ระมัดระวังมือที่3เข้ามาทำให้ต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวลค่ะ เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน เกณฑ์การงานจะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น การติดต่อการเจรจาการเดินทางจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆค่ะ โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ค่ะ อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนจะเอง ระวังการโดนหักหลังโดนแทงข้างหลังค่ะ บางครั้งเดี๋ยวนี้รู้หน้าก็ไม่รู้ใจ แล้ว การติดต่อสื่อสารมันง่ายเพียงแค่นิดเดียวคลิกแค่บางครั้งในอินเทอร์เน็ตก็ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ ความชั่วร้าย มารร้าย สิ่งไม่ดีของไม่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันพัวพันให้ระมัดระวังค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกลค่ะ จะได้พบปะผู้คนที่อยู่ทางไกลค่ะ แต่การพบเจอนี้อาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้าง แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีเมษประจำเดือนเมษายน ปี 2566 การเงินโชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์ได้เงินฟลุกๆโชคลาภเงินถูกหวยรวยเบอร์หรือเงินฟลุกๆที่กำลังจะมีเข้ามา เงินก้อนเงินตกเบิกก็จะมีเข้ามาค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ แต่ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของ ส่วนคนที่มีคู่ความรักความสุขความสมบูรณ์ ให้ระมัดระวังอาจจะมีรักซ้อนซ่อนรักเกิดขึ้น บางครั้งความสุขอาจจะแฝงไปด้วยในบางอย่าง เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังไว้ทุกฝีก้าวค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานคำพูดจากผู้ใหญ่หัวหน้างาน อาจจะทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวล อย่าไว้ใจใครมากเกินไปในการร่วมหุ้นลงทุน งานสุมรุมเร้าแต่ทุกอย่างจะผ่านพ้น แล้วจะประสบความสำเร็จในที่สุดค่ะ การเดินทางไกลการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายพบเจอกับสิ่งที่ดีๆ สุขภาพเพียงแค่ความเหนื่อยอ่อนเท่านั้นค่ะ